สวัสดีครับ ผู้จัดการพิเชษสมบัติจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ก็จะพามาชมรถที่แต่งเป็น GR Sport อีกคันหนึ่งของเรานะครับ เรียกว่าขายดีขายได้มาตลอดเพราะว่าเราจัดออปชั่นอัปเกรดอุปกรณ์ให้ลูกค้าแบบว่าคุ้มจริงๆนะครับ แล้วก็พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษด้วยครับ 0.44 เท่านั้นนะครับผมหรือว่าถ้าผ่อนยาวๆ 96 งวดนะครับ ดอกเบี้ยต่ำเพียง 2 บาทเท่านั้น รับรองผู้จัดการพิเชษจัดให้พร้อมแต่งแบบนี้ด้วยนะครับ ผมมาดูกันว่าคันนี้นะครับ Leader G 2.4 นะครับ สีขาวมุกราคาตั้ง 1,412,000 นะครับผมแล้วก็เราอัปเกรดอุปกรณ์เป็น GR Sport นะครับ แต่งครบจบแบบนี้เรียกว่าประหยัด เทียบเท่ากับตัวท็อปก็ลูกค้ามีเงินเก็บในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอีก 500,000 บาทครับว่าเราได้รถที่มีภาพลักษณ์แบบตัวท็อป GR Sport ตัวระดับ 2 ล้าน แต่เรา ใช้เงินถูกกว่าร่วมๆ 500,000 นะครับ แต่ได้รถภายนอกครับแต่งแบบนี้นะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรภาพลักษณ์ที่เหมือนกันนะครับ ขับไปไหนใครๆก็มองว่า ลูกค้าขับแบบรถระดับ 2 ล้านตัวท็อปแน่นอนครับ มาดูกันว่าอัปเกรดอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เพิ่มความเป็น GR Sport นะครับ หลักๆที่เราต้องทำก็คือ ไฟหน้านะครับผมไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ครับเป็นแบบก้างปลานะครับ พร้อมกับใส่ตัวปรับระดับ 5 ระดับเพื่อให้ปรับลำแสงให้เหมาะกับการขับขี่ของลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งตัวอย่าง Legender หรือ GR โรงงานจะไม่มีตัวปรับมาให้ แต่ผมก็ติดตั้งเพิ่มให้นะเป็นไฟแท้นะครับผม ครับตรงนี้แล้วก็ด้านหน้าครับกรอบไฟตัดหมอก GR นะครับผมตัวปิดเซ็นเซอร์ครับเราก็ทำให้เหมือนนะครับ ลูกค้ายังไม่รู้บางทีเซ็นเซอร์ ตัว G มันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่เราก็ปรับเป็นสีดำให้เหมือนกับตัวท็อปเหมือนกันครับกรอบไฟดอก GR ก็เป็น part แท้นะครับ ชุดกันชนด้านหน้าก็เป็น part แท้นะครับ ติดตั้ง part แท้ แล้วก็เวลามีเหตุมีอะไรก็คือสามารถเคลมได้ปกตินะครับเรียกว่าประกันภัยแล้วก็แจ้ง cover กับอุปกรณ์ที่แต่งติดไปนะครับผมนอกจากด้านหน้าแล้วโลโก้แก้วนะครับ โลโก้แก้วก็จะเป็นงานแท้นะครับ ตรงนี้ก็คือดูแลทำความสะอาดง่ายด้วย แล้วก็ทำให้รถคันนี้มองความเป็นพรีเมียมเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้สุดทำให้จบนะครับ ผู้จัดการพิเชษรับจบให้นะครับ Fortuner ฝากระโปรงอันนี้ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ เอาหรือไม่เอาก็ได้ อันนี้ติดให้นะครับ ผมด้านหน้า มองยังไงก็ดูไม่ออกครับว่า เป็นรุ่นไหนมาแต่ง แต่อันนี้ก็คือเราทำให้มองว่าเป็น GR Sport ตัวระดับ 2 ล้านแน่นอนนะครับ มาดูด้านหน้าเสร็จมาดูด้านข้างกันต่อด้านข้างแล้วก็ อัปเกรดอุปกรณ์นะครับ คิ้วนะครับ จากสีดำด้านก็เปลี่ยนเป็นสี GR ก็คือสีตามตัวรถนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งที่เราทำให้เหมือนก็คือ คาลิปเปอร์เบรกนะครับ สีแดงแบบ GR Sport เลยนะครับ ส่วนระบบเบรกเหมือนกันครับตัว GR ระดับ 2 ล้านกับตัวเนี้ย พอร์ตเบรกเหมือนกันครับแต่เราปรับ ตัวคาลิปเปอร์ให้เหมือนกับตัวท็อปนะพร้อมเพจ GR ติดตั้งให้นะครับทำให้เหมือนนะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อแท้นะครับ สี เรียกว่าดำเงานะครับ ผมตรงนี้นะครับ265 50 ขอบ 20 นะครับ ตรงนี้เป็นล้อที่ติดตั้งแล้วก็ให้ เป็นล้อแท้โตต้านะครับ ตรงนี้ติดตั้งให้เหมือนเลยนะครับ ด้านข้างดูเสร็จแล้วก็มาดู ด้านหลังคาแล้วก็เปลี่ยนนะครับทำสีเป็นหลังคาดำให้นะครับ ก็สเปคเหมือนกับที่ทำจากโรงงานเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนสีหลังคาดำให้ลูกค้าเพื่อให้เหมือนนะครับกระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ ผมแล้วก็อัปเกรดอีกอย่างหนึ่งครับ เดิม Leader G จะเป็นคิ้วสีดำครับ ดูไม่เหมือนตัวท็อปแล้วก็เปลี่ยนเป็นคิ้วโครเมียมให้นะครับทำให้เหมือนตัวท็อปแล้วก็จุดต่อมานะครับมือเปิดนะครับมือเปิดแล้วก็ เปลี่ยนให้เหมือนตัวท็อปจะเป็นมือเปิดสีตามตัวรถนะครับอันนี้คือภายนอกนะครับ พวกกันสาดกรอบรองก็เป็นออปชั่นแถมปกติอยู่แล้วครับผม ด้านหลังก็คาลิปเปอร์เบรกก็เหมือนกันนะครับผมตรงนี้ เหมือนเลยนะครับ ดูยังไงก็ไม่ออกนะครับ ตรงนี้เราก็จัดให้เหมือนเลยนะครับ ผู้จัดการพิเชษแต่งให้เหมือนนะครับ ผมตรงนี้ ดูด้านข้างเสร็จมาดูด้านหลังต่อนะครับสปอยเลอร์นะครับ ถ้าแต่งแบบ GR แท้ก็ต้องเป็นสปอยเลอร์ two-tone นะครับ อันนี้ก็คือ part แท้นะครับผมก็ตัวนี้ก็ สีดำขาวตามสีตัวรถนะครับ อันนี้เป็น part แท้เบิกมาติดตั้งให้เลยนะครับคิ้วโครเมียมด้านหลังนะครับผมแล้วก็ ตัว โลโก้แก้วด้านหลัง อันนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ครับแต่งให้เหมือน แต่สิ่งที่ลูกค้าบอกว่าผมอยากให้มีจุดเด่นใน การขับขี่ด้วยนะครับ ก็คือคิ้วฝาท้ายนะครับ จะเป็นแบบมีไฟเบรกนะครับ ผมเวลาเบรกตัวอักษรจะขึ้นคำว่า Fortuner เดี๋ยวผมเบรกให้ดูนะครับ ผมตรงนี้นะครับ จริงๆมันจะมีไฟหรี่นะครับ แต่ไฟหรี่มันแยงตาก็เลยเรียกว่าอะไร ตัดออกนะครับผมให้เหลือแค่ไฟเบรกตรงนี้จะได้ไม่ต้อง กวนใจเพื่อนร่วมทางนะครับนอกจากตัวนี้ที่เราอัปเกรดลูกค้าจะเลือกเอาแบบสีตามตัวรถก็ได้หรือเอาแบบนี้ก็ได้จัดให้หมดนะครับผมมาดูกันต่อนะครับผม ออปชันที่เราเติมให้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ตัว ฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมระบบ kick sensor ครับเตะเปิดปิดได้นะครับสะดวกสบายนะครับผมเปิดปิด ระบบเหมือนที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับผมตรงนี้ก็ติดตั้งให้นะครับอย่างที่ผมว่าอัปเกรดอุปกรณ์ให้ใช้งานเหมือนในตัวท็อปแต่เราประหยัดงบนะครับตรงนี้ ก็ด้านท้ายก็ scuff plate GR นะครับผมแล้วก็ตัวถัดมาก็จะเป็น diffuser ล่าง GR Sport ครับงานครับพวก part ต่างๆเราจะใช้ของ เบิกแท้มาทำให้ทั้งหมดเลยนะครับแม้แต่กระทั่งนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเพจ GR Sport ครับถ้าเป็น เพจแท้ ของ Fortuner จริงๆจะมีขนาดประมาณ5เซนนะครับ ก็คือใช้ตัวเนี้ยพูดอย่างนี้ราคาตัวหนึ่งก็พันกว่าบาทแล้วนะครับตรงนี้ราคาลูกค้าว่าทำไมแบบ part นะถ้าเป็นเบิก part Revo GR ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งนะครับแต่อันนี้ผมก็ ใส่ตัวแท้ให้เลยเพื่อจะได้เหมือนนะครับสเกลเหมือนทุกอย่างเลยนะครับผมตรงนี้จัดให้หมดเลยนะครับอันนี้คือภายนอกนะครับผม นะครับตรงนี้ก็ภายในนะครับเราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเราเน้นภายนอกให้เหมือนเพียงแต่ว่าเติมก็คือ ตัว Cruise Control นะครับเพิ่มความสะดวกในการใช้งานขับขี่เวลาวิ่งยาวๆนะครับกด Cruise Control ให้รถมันวิ่งได้นะครับผมแล้วก็ส่วนภายในก็เบาะหนังเบาะไฟฟ้าอะไรก็เป็นออปชันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ ที่ติดใส่ให้ Paddle Shift อะไรเงี้ยครับการใช้งานเรื่องสมรรถนะไม่ต้องห่วงครับเครื่องยนต์ หัวฉีดระบบ IART คือเป็นเครื่องยนต์ที่ระบบหัวฉีดจ่ายน้ำมัน ทันสมัยที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันก็ระดับ15 กิโลลิตรได้นะครับหรือว่าขับไปประหยัดด้วยแล้วก็ได้ภาพลักษณ์ที่ เหมือนตัวท็อปด้วยนะครับแต่จบแบบราคาแบบสบายกระเป๋านะครับได้ออปชั่นแบบนี้นะครับรายละเอียดอยากได้แบบนี้ทักมานะครับในช่องทาง Line Official นะครับหรือว่าในช่องทาง คอมเมนต์ YouTube นะครับเดี๋ยวผมก็รายละเอียดจริงๆอยากให้ทักทายมาใน Line Official มากกว่านะครับ @พิเชษนะครับตอบไม่ทันใจโทรมาได้เลยครับยินดีให้ข้อมูลนะครับผมส่วนรายละเอียดต่างๆก็ผมส่งใบเสนอราคาให้ดูนะครับ ชอบรถแบบนี้อยากได้แบบนี้ไว้ใช้งานไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะครับผู้จัดการพิเชษก็มีบริการครับ เรื่องไฟแนนซ์นะครับเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านเลยที่บ้านที่ทำงานได้เลยครับมีไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์แทบจะทุกเจ้าเลยครับบริการให้นะครับผมแล้วก็ ตัวลูกค้าถ้าเซ็นไฟแนนซ์เสร็จอะไรเสร็จไม่อยาก ไม่มีเวลาไม่ส่งมารับรถก็ สามารถใช้บริการรถสไลด์นะครับ สไลด์ส่งถึงหน้าบ้านได้เลยเรียกว่าบริการเราแบบ one stop service นะครับอยากได้รถเท่ๆหล่อๆแบบนี้ขับไปไหน ใครๆก็มองก็ทักทายมานะครับ ผู้จัดการเชษฐ์ดูแลให้นะครับ รายละเอียด โปรโมชั่นช่วงนี้เรียกว่า เราต่อยอดมาจากมอเตอร์โชว์ให้เลยนะครับ ดอกเบี้ยต่ำสุด 0.44 48 เดือน หรือผ่อนยาวๆ 96 งวดก็ดอกเบี้ยจิ๊บๆครับ 2 บาทเท่านั้น ถูกที่สุดในประเทศนะครับ ผู้จัดการเชษฐ์จัดให้ สวัสดีครับผม